สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Tattoo Clinic สักอยากรู้ เดี๋ยวแนะนำก่อน พี่ yingyoungterk
สวัสดีครับ
ปรมาจารย์ Japanese และการแก้งาน เพราะหลังจากออกรายการเราปุ๊บ ทุกวันนี้ทำแต่งานแก้ล้วนๆเลย <laughs> งานใหม่ๆนี่ งานเนื้อขาวๆ สวยๆนี่ ตอนนี้นี่ต้องยอมรับว่าพอคนคิดว่าพี่นี่มาทางนี้ทางเดียวเลยเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเจองานแก้นะครับพี่ยิ่ง
ก่อนออกรายการก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอออกรายการแล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์งานของพี่ยิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่เราจะทำกันเนี่ย Tattoo Clinic สักอยากรู้ ก็จะลองดูก่อน อาจจะสักเดือนละครั้งนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะขึ้น เราก็เดือนละสองครั้ง และในอนาคตก็คิดว่าน่าจะทำเป็นไลฟ์ด้วย นี่ผมขออนุญาตพูดถึงงานพญานาคที่มันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ที่ถือว่าเป็นกระแส Talk of the Town ต้องบอกว่าวันนั้นนะวันที่ข่าวออกเลยก่อนที่
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่ช่างจอจานจะมาแก้ด้วยซ้ำไป
วันเดียวกันเลย
อ่าวันเดียวกันผมก็มาคุยกับพี่ยิ่งเลย พี่ยิ่งก็พูดให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็พี่ยิ่งก็บอกว่า เอ้ย พี่พร้อมนะ
ครับ
ที่จะช่วยแต่ว่ามีข้อแม้คือจะต้องมาสักกับพี่ที่กรุงเทพ
ใช่ แล้วก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
แล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
ภาพถึงจะสวยเนียนเลย
เราพูดในลักษณะที่ว่าเราจะไม่คอมเมนต์ฝีมือช่างนะเก่งไม่เก่งเรา
อ๋อ ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่
มันมันเป็นเรื่องของช่างเขา
คือเสือไม่กินเนื้อเสือ
อ่ะ
ช่างไม่ติช่าง
ครับ แต่อันเนี้ยเรามาพูดถึงว่าสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นอกเหนือจากเรื่องของฝีมือช่างแล้วอ่ะก็อย่างที่พี่ยิ่งบอกเลย
ครับ งานแก้ไขมันใช้เวลานะ ใช้เวลาครับ
อืม ช่างจอจานบินไปสักที่นู่นเลย
ครับ
ขับรถไปไปสักให้ให้บุคคลท่านนั้น ผู้หญิงท่านนั้นเนี่ยที่ที่ใต้
ใช่ใช่ ครับ
พี่คิดว่าปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรทำไมรูปมันออกมาเนี่ยมันถึงหม่นขนาดนั้นพี่
มันด้วยคงจะเป็นระยะเวลาในการทำงาน
อืม
ที่เขาคือไปแล้วมันต้องรีบทำ
ครับ
ทีนี้ผิวหนังคนเราเนี่ยมันจะรับความเจ็บปวดหรือความระบมได้ สามถึงสี่ชั่วโมง คุณปอก็รู้ใช่ไหมคุณปอก็สักเยอะ
อืม ทราบครับพี่
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนที่รูขุมขนใหญ่เนี่ย มันก็จะทำให้บวมและสักสีแพ็คลงยาก
อ่า
สีที่จะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเหลือแค่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดลงไปได้ดี
พอพอเกินสามชั่วโมงเข้าไป เกินสามสี่ชั่วโมงปุ๊บ
เนื้อคนเรามันจะเริ่มบวมๆแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยเริ่มบวมๆแล้ว
อืม
นั่นน่ะ แล้วช่างก็จะล้า
อืม
ถ้าให้ดีอ่ะ สามสี่ชั่วโมงอ่ะ คือสุดยอดของช่างและลูกค้าแล้ว
ถ้าเป็นพี่ยิ่ง พี่ยิ่งจะมีการปรับแก้ยังไงบ้างครับ
ถ้าเก็บในรูปเดิม
ครับ
ก็อาจจะเพิ่มเติมสีสันให้มันดีขึ้น
อ่า
ให้มันสดสดใสขึ้น
ครับ
อะไรที่มันหม่นหม่นก็เพิ่มให้มันเข้มขึ้น
อืม
สดใสขึ้นให้มันแบบว่ามีระยะ ของประธานของรองประธานขององค์ประกอบของส่วนเสริมในองค์ประกอบศิลป์ให้มันมีระยะในการมองว่า
อืม โอเค
มองปุ๊บเนี่ยอ่ะอันนี้คือพญานาค
อืม
นี่คือ ลมนี่คือเมฆนี่คือพระจันทร์นี่คือดอกไม้อะไรมา
โอเคอ่ะแต่แต่ณวันนี้ถ้าเกิดเขาเขาคิดว่าเขาอยากจะมาแก้ไอ้ลายเนี้ย
<laughs> ครับ
ก็คือเอาที่เขามีนั่นแหละแต่มาทำให้มันสวย
ใช่เหมือนกับเป็นบ้านเก่าเรามีรีโนเวทบ้านใหม่
อะไรนะบ้านใหม่
ใช่
จากอันแรกต่อเติมได้นะ
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ย มึงไม่ต้องต่อเติมแล้วล่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> พอแล้ว
เดี๋ยว
พอแล้วมึงใช้ในการทาสีทำอะไรให้มันสวยมีสีสันที่มันสวยขึ้นแล้วกัน
ใช่ใช่ เพราะมันมีอยู่แค่สิบหกตารางวาใช่ไหม
เออ
จะไปมากกว่านั้นมันก็ไม่ได้ละ
อ่ามาถึงจุดนี้ปุ๊บผมว่าเราเข้างานพี่ยิ่งเลยดีกว่าคนจะได้เห็นกันชัดมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเอ่อ
ครับ
อดีตที่พี่เคยทำมาแก้งานคนมาเนี่ย
ทีนี้เราเอามาเนี่ยมันจะมีรูป before after
ครับ
ของช่างคนก่อนและที่ผมทำไป ที่จะนำเสนอเนี่ยไม่ใช่ว่า เราเก่งไปบูลลี่เขาเขาไม่เก่งไม่ใช่อย่างนั้น
อืม โอเคครับ
คือมันเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ อ่าช่างคนนั้นอ่ะณตอนนั้นอาจจะใหม่ๆ
อืม
หรือบางรูปคือลูกค้าพลาดไปเมื่อตอนเยาว์วัย
ครับอาจจะดูแลรักษาไม่ดีในช่วงนั้น
ใช่หรืออาจจะไม่ได้คิดอะไรเป็นการสักเล่นๆในสมัยวัยรุ่น
อืม
หรือบางรูปความหมายมันไม่เข้ากับชีวิตก็มาเปลี่ยนซะ
อ่าโอเคครับ
อันนี้อันนี้ที่บอกก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่า
อ่ะ
ยกยกตนข่มท่าน
เข้าใจเข้าใจก็เหมือนกับแบบพี่ ทำอาชีพช่างสักถ้าเกิดมีคนมาขอให้พี่แก้ลายพี่ก็แก้ลักษณะก็คือพี่ก็แก้ลายให้ในในการแก้ที่ดีที่สุดที่ความสามารถพี่ทำได้
ใช่
เราไม่ได้มองภาพกงภาพเก่าว่าฝีมือพี่ดีกว่าช่างคนเดิมไม่ได้มองอย่างนั้น
บางทีผมก็จะถามว่าช่างคนไหนถ้ารู้จักเนี่ยผมก็จะโทรไปหาช่างคนนั้น
อ๋อโทรไปด่าเขาเหรอพี่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ เพราะคนเราบอกแล้วมันไม่มีใครเก่งมาหรอกมันก็มีพลาดแค่นั้นนะ
<laughs> ถูกต้อง อ่ามาถึงจุดนี้ปุ๊บผมว่าเราเข้างานพี่ยิ่งเลยดีกว่า คนจะได้เห็นกันชัดมากยิ่งขึ้นในเรื่องของอ่า
ครับ
อดีตที่พี่เคยทำมาแก้งานคนมาเนี่ยอ่ะในยกตัวอย่างหน่อยครับพี่
ครับ อันนี้
ขออนุญาต
ก่อนแล้วหลังอันนี้คือสมัย
อ่า
วัยรุ่นของเขาเขาเขาชอบมังกรใช่ไหม
ครับ
แล้วก็บอกว่าอยากมีมังกรอ้าวก็เอามังกรกินมังกรไปเลยเขามีมังกร
อ่า
เขาอยากได้มังกรในตำแหน่งเดิมแต่ผมว่ารูปนี้มันแก้คืนไม่ได้แล้ว
โห นี่พี่เปลี่ยนตัวเลยนะ
ครับ
เออมังกรกินมังกรจริงด้วยอ่ะ
ใช่ก็เปลี่ยนตัวไปเลย
อ๋อ
เขาจะให้เอารูปเดิมผมรูปเดิมไม่สวยละ
อืม
เปลี่ยนไปเลยดีกว่า
อันนี้นี่เอ่อ process ทั้งหมดกี่ชั่วโมงครับพี่
เอ่อทำไปประมาณหกครั้ง
โหเห็นไหมฮะการจะแก้งานนี่ยากมากนะผมมองนะ
ครับ
process หลายๆอย่างนั่นนู่นนี่อ่ะมารูปต่อไปครับ
อ่ะพูดง่ายๆอย่างรูปเนี้ยเอาเอาเอาแบบเล็กๆก่อน
อ่า โอเคเอามางานเล็กก่อน
ทุกคนต้องมีภาษาจีนสมัยก่อนเนี้ยภาษาอังกฤษชื่อแฟน
อ่าอ่าใช่ผมก็มีใช่ผมก็มีพี่
อ่าง่ายๆอันนี้ง่ายๆอันนี้ทำไปเมื่อเจ็ดแปดปีแล้วรูปนี้
อ่านี่ โอเค อ่ะลูกค้าอยากได้กุหลาบบอกเอากุหลาบเลยเหรอฮะพี่ที่จะทับ
แล้วเขาบอกเอากุหลาบไปแนวภาพเหมือนด้วย
ที่เขาบอกเขา request พี่มาเลย
ใช่
โอเค
ผมก็ทำไปสามรอบ
อื
ลงสีสามครั้ง
ม รอบแรกก็น่าจะเป็นตัว outline แล้วก็เฉดดำ
เอาลายแล้วก็แล้วก็เฉดดำแล้วก็ลงพื้นขาว
อืมอืม
ค่าสีเก่า ครั้งที่สอง ลงสีแดงให้เหมือนจริง
ครับ
พอลอกปุ๊บครั้งที่สามเก็บสีแดงให้เหมือนจริง
เก็บสี โอเคกี่ชั่วโมงครับพี่
ครั้งหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงกว่า
ก็ประมาณลายนี้ก็น่าจะมีแปดชั่วโมง
ครับ
ได้เนาะ อืม
แล้วก็อันนี้
โอ้โห
เต็มหลัง
ถูกันเลยนี่
คือ อันนี้ของเขาก็สวยนะแต่เพียงแต่ว่าเขาอยาก
ครับ
อยู่กลุ่มเดียวกับพี่ๆเขาที่มีมังกร
อ๋ออ่า
ก็เลยอยากสักมังกรทับ
คือผมมองว่าสมัยก่อนส่วนใหญ่ ด้วยระยะเวลาด้วยเครื่องมืออะไรสมัยก่อนเนี่ยจะให้มาภาพมันจะมาคมชัดแบบสมัยนี้มันก็คงไม่ได้หรอก
ครับ
ถูกไหมพี่เพราะว่าผิวหนังคนเราอ่ะ
ครับ
มันมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็ reject สีอ่ะ
ใช่ใช่
เมื่อไหร่ที่สีเข้าปุ๊บมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายเราอ่ะ
มันจะออกไปตามเหงื่อตามแอลกอฮอล์ยิ่งคนดื่มเหล้า
มัน ใช่มันก็จะออกไป
ดื่มเหล้าก็จะออกไปด้วย
ใช่ไหมพี่โอ้ไม่น่าสีผมไม่ค่อยเหลือเลย
ใช่ครับ
<laughs> มันก็จะออกไปมันก็เหมือนกับแบบเม็ดสีมันจะแตกไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
นะครับอ่ะแล้วก็พี่ก็เลยซัดมังกรเต็มหลังเลยทีนี้
สิบรอบ
สิบรอบ
รอบหนึ่งก็ห้าหกชั่วโมง
โอ้แต่สวยพี่สวยเลยผมถามพี่ยิ่งหน่อยผมเห็นคนแก้งานมาเยอะนะพี่เวลาพี่อัดสีมันลงไปนะบอกว่าลักษณะที่เราอัดสีลงไปมันมันมีวิธีอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
ถ้าเปลี่ยนรูปใหม่ใช่ไหมครับรูปใหม่ทับรูปเก่าอย่างเช่นรูปเนี้ย
อืม
การวางงานเนี่ย เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่า ดึงให้ของเก่ามาเป็นพวกเราเอาวิกฤตตรงนั้นมาเป็นโอกาสเรา
อย่างแรกเลยนะ
ใช่เสร็จปั๊บถ้าตรงมันดำเนี่ยเราก็เอาตรงที่มันดำๆเนี่ย
เออ
เป็นมุมใน background ของเรา
อืมอืมี
มุมที่ส มืดๆพอเสร็จปั๊บการลงสีเนี่ยเราก็สีแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
ควรจะใส่ผสมสีขาวไปนิดนึง
อื
เพื่อให้มันมีเนื้อ
ม อ๋อ
ให้มันมีเนื้อสี
อาจจะผสมขาวไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ผสม
ให้มันเป็นสีเนื้อ
เพราะว่าเวลาสมมติสีแดง
อืม
เหยาะขาวไปปุ๊บมันแดงอมชมพู
ครับ
พอพอมันโดนดำแล้วเนี่ยถ้าเอาแดงล้วนๆเนี่ย มันจะเป็นแดงแก่มืด
พี่เหมือนไปรองพื้นก่อน
รองพื้นก่อนเหมือนกับแต่งห่น้า
อาโอเค
นั่นแหละ
เนี่ย
เทคนิค
เนี่ยเป็นเป็นทริคที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยไปปรึกษาช่างคนหนึ่งผมผมผมพูดเลยแล้วกัน
ใช่
ผมอยากจะลบงานอยู่งานหนึ่งค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน คือสักทับเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ผมอะไม่ผมอยากได้สไตล์ที่ ที่คล้ายกับของเดิมที่มี ผมก็เลยไปปรึกษาช่างบัมบัมอีซี่ Tattoo อ่ะเขาบอกพี่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อครับ
ผมว่ารอบแรกอ่ะมาลองพื้นก่อน วิธีการที่เขาบอกรอบแรกมาลองพื้นก่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีคล้ายๆกับที่พี่ยิ่งบอกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือทำเราไม่เลเซอร์นะ แต่เราลงสีเนี่ยทำให้มันเป็นสีเนื้อมากที่สุด ถูกต้องไหมครับพี่แล้วเราก็รอจนกระทั่งเนื้อนั้นน่ะมันหายแผลมันหาย
ครับ ครับ
แล้วพอมาสักทับเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็จะดีกว่าที่เราไม่ได้รองพื้นไว้ก่อน
เอ่อของผมเนี่ยผมจะเดินเส้นก่อน
ครับ
เดินเส้นทิ้งไปเลย
อืม
เสร็จปั๊บแล้วก็มาค่อยคัดคัดไอ้ตรงที่มันดำ
อืมด้วยไอ้วิธีการรองพื้นที่พี่บอกเนี่ยแหละ
ๆใช่
อ่า
นั่นแหละก็เดินเส้นไปเลย เดินเส้นเนี่ยผมก็เดินเส้นเส้นเส้นธรรมดาก่อนแต่เน้นเข็มใหญ่นิดนึง
ครับ อ่า
เพราะว่ามันลงไปดำแล้วเนี่ยพอมันลอกมาแล้วเนี่ย เส้นมันหายเส้นมันดูไม่ชัด
อืม
แล้วถ้าเผื่อฟุกๆลูกค้าคนนี้เขาติดขัดเข้ามาไม่ได้เนี่ยหายสองปีสามปีเนี่ยเส้นมันจะเบลอนะถ้าตรงเส้นเล็กๆไว้ผมเคยเจอ
อ่า
หายไปเจ็ดแปดปีกลับมาตายแล้วกู
อ๋อเข้าใจแล้ว
ต้องมางมอีกแล้วเส้นใหญ่นิดนึง
โอเค ก็ต้องทำใจนะ
นิดนึง
ใครทำงาน cover เนี่ยคุณจะมาเอาเส้นอะไรบางๆเนี่ยมันมันยาก
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็จบงานก็ต้องมาเก็บเส้นอีกรอบหนึ่ง
เออ อืม
อ่าหนึ่งที่คุณบอกบอกคุณปอเมื่อกี้ว่า <coughs> เอาวิกฤตมาเป็นโอกาสเอามันเป็นพวกเรา
อ่า
ขั้นตอน หนึ่ง สองเราวาดลายสามเราเก็บ
โอเค อ่ะนี่อย่างที่พี่เขาบอก
อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเราพูดถึงตัวอย่างพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ไอเดียความคิดเนี่ยสำคัญมากตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเราจะวางงานยังไง
ใช่
เนี่ย นี่ before นะ before นะ after
อันนี้ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้โหพี่
คนนี้ก็แก้ทั้งตัวมันเป็นการ พลิก character พลิกชีวิต
อืม
รายแรกเนี่ยเวลาเข้าด่านเนี่ยตรวจทุกอย่าง พอรายที่สองปุ๊บพอแก้ไปแล้วเนี่ย พอเข้าด่านปั๊บ ไอ้น้องสักที่ไหนมาวะเนี่ยแพงไหม
เออ เออ
กับรายแรกเนี่ยเฮ้ย คือมองมองในแง่ลบแล้ว
เออ เออ
พอสักปุ๊บเนี่ยเฮ้ย น้องสักที่ไหนมาเนี่ยแพงไหมเนี่ย เจ็บไหมวะ มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะของการเข้าด่านจริงๆแล้ว ผมเล่าให้ฟังไหมว่าทำไมผมถึงสัก
อืม
cover เยอะ
เพราะว่า
ผมโดนลูกค้าขืนใจ
ลูกค้ามาปั้มพี่เหรอครับ
ไม่ใช่ขืนใจหมายถึงว่าเอาหน้าพี่ทำได้พี่ทำได้
อ๋อ
มาเต็มหลังเต็มตัวเงี้ย
อ่าเข้าใจแหละ ก็แล้วก็พอยิ่งเรามา ยิ่งยังเติร์กยิ่งยังเติร์ก เซียนงานแก้เซียนงานแก้ โอ้ยมากันใหญ่เลยตอนนี้อืมแต่ไม่ใช่หรอก
จริง โอ้
คือ ผมว่าเผลอๆช่างไปสักงานใหม่เลย ยังไงก็ง่ายกว่าทำงานแก้ ถูกต้องไหมครับพี่
ง่ายกว่าเยอะ ครับ
อ่ะนะครับ เวลากับค่าใช้จ่ายมันมาพร้อมกันอยู่แล้วล่ะ เพราะคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าไอ้งานเนี้ยคุณจะต้องแก้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดอ่ะใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่รอบ
คู่กัน ครับ
วิธีการคิดเงินของพี่ยิ่งพี่ยิ่งคิดเป็นชั่วโมงหรือพี่คิดเหมาหรือว่าวิธีการคิดพี่คิดยังไง
คิดเหมา
อ่า
แล้วก็ แบ่งจ่ายเป็นครั้งๆไป
ก็คือมาสักครั้งหนึ่งก็จ่ายมาสักครั้งหนึ่งก็จ่าย
กับ ใช่กับบางคนที่อาการทนหนักมาเลยเนี่ย
อ่า
ผมจะคิดแบบเป็นครั้งๆไปเลยมันคิดเป็นชั่วโมงแหละ
โอเค
คิดเป็นครั้งๆไปบางครั้งอาจจะ rate นี้ rate นี้เลยแล้วแต่ลูกค้าว่าอยากได้กี่ชั่วโมงเสร็จเร็วมากน้อยแค่ไหน
อ๋อก็สรุปก็คือคิดเป็นชั่วโมง
ไม่ไม่ไม่คิดชั่วโมงเพราะว่า ทำที่เมืองไทยคิดเป็นชั่วโมงเนี่ยคนไทยยังรับไม่ได้
มันแพงมาก
มันไม่เหมือนที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ
อ่าโอเค
มันไม่ได้แพงหรอกที่เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขากลัวเราแบบเราดึงเออเราดึงเราเฉื่อยอะไรเงี้ย
อ๋อช่างขี้เกียจ อธิบายเป็นชิ้นงานได้ไหมพี่อ่ะเอาง่ายๆนะ
อ่ะสมมติอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ผมรู้เลยว่า
อ่ะลายนี้นะลายนี้นะ
ผม ผมทำกี่ครั้งเสร็จผมที่ลูกบอกลูกค้าเลยว่าเนี่ยราคารวมนะคือขนาดนี้อย่างเงี้ยผมมองรู้เลยว่าอันเนี้ยผมทำได้กี่รอบเสร็จ
อ่ะ ครับ อ่ะ
ผมรู้เลย
อันเนี้ยกี่รอบ
อันนี้ลูกค้าอึดมากหกรอบเอง
หกรอบ
ปกติต้องสิบถึงสิบสองรอบ
คนนี้พอเขาอึด
อึด
พี่เลยได้หกรอบ
หกรอบ เพราะเขามาเป็นทีมเลย
เดี๋ยวกันนะมาเป็นทีมคือมาหลายคน
มาหลายคนเลย
พี่เฮ้ยโอเคนะ หกรอบกับงานแก้งาน cover อย่างเงี้ย
จริงๆแล้วผมกะไว้ประมาณสิบถึงสิบสองรอบ และเขาเขามาแบบอึด
อันนี้ ผมถามพี่อย่างนี้ดีกว่าถ้ามีแฟนๆทางบ้านเนี่ย มาอย่างนี้นะ
ครับ
อยากได้มังกรตัวนี้นะ
ครับ
สะบักสะบอมมาพอๆกับที่เราเห็นนะ
ครับ
เหมาได้ไหมหมายความว่าเขาไม่รู้หรอกเขาจะหกรอบหรือเปล่าอะแต่เขามีอยู่ เขามีแสนนึงอะ
ก็ได้ก็มาผมก็จะดู ดูการทำงานว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาทนได้มากน้อยแค่ไหน
อ่าโอเคแล้วก็เราก็ใช้วิธีแบ่งจ่ายเอาอย่างที่บอก
ครับ ใช่ก็แบ่งจ่ายก็คือผมก็แบ่งจ่ายหมดเนี่ย
เข้าใจละ มาถึงงานของดูเราทางบ้านเนี่ยที่ส่งมาเนี่ย เอ่อคนคนแรกเลยนะครับขอบคุณมากที่ส่งมาในเรื่องของแบบอยากจะต่อรอยหมายความว่ามีงานปะปะมาเยอะเป็นงาน black work เป็นงาน black work หรือว่าเป็นเอ่อเป็น old school อะไรเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดอีก session หนึ่ง เนาะอีกคลินิกหนึ่งเนี่ยคลิปต่อๆไปเพื่อคุยถึงเรื่องนี้นะครับ อันนี้ คนนี้เนี่ย อ่ะด้วยด้วยความเคารพนะฮะ ก็
ครับ
เอาเป็นงานอย่างเงี้ยอ่ะ เขาแก้อะไรได้บ้างอะพี่อย่างเงี้ย ขึ้นมาขนาดเนี้ย
ก็ มันต้องถามโจทย์ว่าเขาอยากได้รูปอะไรอยากได้อะไรแต่ว่าตรงเนี้ย มันดำมืด
อ่านี่ที่เขาบอกเลยมันดำ
ดำทึบ ดำทึบแล้วก็
อ่า
มันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดรูปเนี่ยที่เลือกจะต้องจำกัดด้วย
อืม
จะเป็นรูปที่มีรายละเอียดเล็กน้อยไม่ได้
โอเค
ต้องเป็นรูปที่แบบมันเป็นรูปโครงสร้างที่ชัดเจนเห็นนะประมาณว่า สองเมตรก็เห็นสามเมตรก็เห็น
อ๋อ
ไม่ต้องมันจะเป็นต้องไปจ้องใกล้ๆ
ก่อนจะไปกันวันนี้ขอบคุณมากแต่ว่าผมอยากจะให้พี่ยิ่งได้มีโอกาสโชว์งานสดๆมั่ง ที่ไม่ใช่งาน cover หมายความว่างานบนผิวหนังเกลี้ยงเลย เผื่อว่ามีคนอยากจะทำแนวญี่ปุ่นแต่ว่า ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาทับอ่ะอยากทำในญี่ปุ่นกับพี่อ่ะพี่มีโชว์ไหมฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโอ้โหพี่ก็นั่งแก้งานกัน โอเคนี่อ่ะอันนี้เป็นงานซึ่ง
เป็นพวกเทพธิดาพวกญี่ปุ่นนางฟ้าอะไรพวกนี้
อ่ะโอเค พวกเทพธิดาพวกเนี้ยอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยถ้าคุณมา cover เนี่ยเลิกพูดมันยากมากเพราะว่าอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นงานงานหนึ่งอ่ะที่ ต้องใช้ผิวผิวใหม่จริงๆอ่ะผิวที่ไม่เคยโดนโดน รอยสักมาก่อนเห็นไหมฮะมันถึงจะทำอย่างเงี้ยได้ หน้าเป็นสีเนื้อเห็น ดีเทลของใบหน้าชัดเจนอ่านี่ก็ถ้าเกิดสนใจสไตล์นี้ก็มาหาพี่ยิ่งได้นะก็อย่างนี้ ผมฝากติดตามพี่ยิ่งนะครับทาง Facebook นะครับพี่ยิ่ง
ครับ
ทางนี้ได้เลยนะครับสามารถจะจองคิวพี่ยิ่งได้แล้วเข้าไปดูงานพี่เขาไม่ใช่งาน cover หรืองานแก้อย่างเดียวนะฮะงานผิวสดๆใหม่ๆเขาก็อยากทำนะฮะ
มี มี <laughs> ก็พอมี
เขาก็ทำอยู่แต่ว่าอาจจะอาจจะมีโอกาสได้ทำน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับแล้วพี่ว่า ช่างสักเนี่ยเยอะเมืองไทยอ่ะแต่ว่าคนที่เขาเป็นถือเรียกว่าเป็นอาเซียนงานแก้โดยเฉพาะเจแปนิสเนี่ยผมก็นึกไม่ออกนะว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ยคนแรกที่ผมคิดถึงตลอดเวลาคือพี่ยิ่งนั่นเอง
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะครับก็ติดตามพี่ยิ่งได้วันนี้ขอบคุณพี่ยิ่งมากนะฮะที่ให้เกียรติรายการเรามาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งแล้วมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับอยากจะให้เราทำเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาวันนี้ขอบคุณพี่ยิ่งมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอ่ะติดตามนะฮะ Tattoo Clinic สักอยากรู้